ทุกท่านครับอย่างที่ทราบดีนะครับว่าคนเป็นครูเนี่ยนอกจากงานสอนนั่นนะนักเรียนเป็นงานหลักแล้วก็ยังมีงานธุรการเยอะแยะมากมายนะคือทำเกือบทุกอย่างบางโรงเรียนคือทำตั้งแต่ภารโรงยันไม่เกือบจะเป็นผอ.เลยนะครับ วันนี้จะพาไปดูสิ่งที่มันสะท้อนถึงคนเป็นครูที่ก็รับผิดชอบภาระหน้าที่หลายอย่างนะฮะ ล่าสุดเนี่ยเป็นคำสั่งที่มีการเผยแพร่กันในโลกโซเชียลนะเป็นคำสั่งแต่งตั้ง ให้ครูเนี่ยทำหน้าที่อย่างอื่นนอกจากงานสอน ซึ่งในนี้จะเขียนว่า ให้ครูพรพิมลศรีพลนอกเป็นหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานบุคคล 2. ให้ครูพรพิมลศรีพลนอกเป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ 3. ให้ครูพรพิมลศรีพลนอกเป็นหัวหน้ากลุ่มงานงบประมาณ 4. ให้ครูพรพิมลศรีพลนอกเป็นหัวหน้ากลุ่มงานทั่วไป เป็น4หัวหน้าแล้วนะครับ นี่เหลือแต่แต่งตั้งให้เป็นผอ.แล้วนะฮะ นี่โอ้โหภาระงานของครูเนี่ยหนักอึ้งจริงๆอันนี้ไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับ เพิ่งเป็นคำสั่งแต่งตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานี่แหละฮะก็เป็นสิ่งที่สะท้อนบางคน บางครูตัดสินใจลาออกเพราะว่ามันมีงานแบบนี้ให้ทำเยอะแยะมากมายนะไม่ได้มุ่งอยู่กับงานสอนเป็นหลักบางครูบางคนก็บอกว่าอันนี้แหละหน้าที่งานพวกนี้แหละที่ทำให้ขาข้างหนึ่งของครูเนี่ยก้าวอยู่ในคุกในตารางนะเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับงบประมาณเกี่ยวกับความเสี่ยงนะครับ นี่ก็ไม่รู้ที่ไหนนะครับก็เหลือแต่ผอ.และไม่ได้เป็นหัวหน้าทุกอย่างแล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้ครูไทยทุกๆท่านนะครับ